สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไปหาเห็ดกันนะจ๊ะ สภาพฝนตกวันนั้นเราก็ไปหาเห็ดอยู่ประมาณสองที่นะคะ เพื่อนๆลองติดตามชมดูนะคะ การหาเห็ดก็จะลำบากนิดนึงนะคะ หาเห็ดในขณะฝนตกนะคะ ติดตามชมแล้วก็ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง กดไลค์กดแชร์ให้หญิงบีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดอกใหญ่ๆจ้ะ ตรงนี้อีก พุ่มใหญ่มากเลยนะคะ ฝนตกสีก็ตามสภาพฝนเลยนะคะ เราต้องเอาไปตากแห้งนิดนึงอะค่ะ สีจะออกสวย ปิดปิดปิด ตรงนี้อีกนะคะ
ดอกนี้ยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดเขาเกิดอยู่ในในที่เดียวแล้วก็ดอกเดียวเดี่ยวๆนะคะ ดอกก็จะสวยมากแล้วก็โตแล้วก็จะสมบูรณ์นะคะ นะคะ แต่มันจะโดนฝนนะคะ ก็เลยเป็นปิ๊กปิ๊กปิ๊กรอยฝนอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ สภาพฝนตก แล้วก็เดินต่อไปอันนี้เป็นป่าที่สองนะคะที่ไปหาในวันที่ฝนตกค่ะ ก็ไปเจอทรัติสา หรือทรัสคันทแลนนะคะ กำลังเริ่มออกอย่างสวยเลยนะคะ ป่านี้คงจะเป็นป่าทรัติสานะคะ ป่าที่สองที่หาเนี่ยค่ะ ทรัสออกเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ยังเล็กๆเล็กๆอยู่ ปิ๊ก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 อยู่ค่ะ ถ้าเกิดเขาเจริญเต็มเจเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะโตกว่านี้อะค่ะ เพราะป่านี้มันเป็นป่าดิบป่าใหญ่ เนี่ยค่ะ เวลาเดินก็เดิน เดินหาแบบเนี้ยค่ะ ค่อยๆเดินหาเอา มันก็ไม่ง่ายนะคะ บางคนเห็นว่ามีเห็ดออกมาแล้วเหมือนกับมันจะง่าย ถ้ามันเจอ ถ้ามันเจอมันก็เหมือนง่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าฝนตกชุกๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเจอง่ายหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดแล้งๆเนี่ย เขาก็ ก็จะไม่ค่อยออกกันนะคะ อันนี้ถ้าฝนตกอย่างเงี้ย รออีกสักประมาณวันสองวันเราเข้าไปใหม่นะคะ คิดว่าน่าจะเพอร์เฟกต์กว่านี้ค่ะ ป่ามันสมบูรณ์นะคะ เห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้นี่สูงกันประมาณเนี่ย สามสิบสี่สิบ เมตรค่ะ ถ้าเขาตัดต้นไม้พวกอันนี้เมื่อไหร่เราก็หมดป่าเหมือนกันนะคะ เราก็จะไม่มีป่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง บีไปหาป่าเห็ดกับแฟน คือพ่อกับแม่เขาหาไว้แล้ว แล้วก็บอกว่าตรงนั้นน่ะมีให้ไป พวกเราก็เลยไปกันค่ะ พอไปถึงปั๊บ วันปีนั้นเขายังไม่ตัดป่า ปรากฏว่ามันมีแม่น้ำไหลอยู่ข้างๆ แล้วก็ป่ามันก็ใหญ่มากเลย เป็นป่าก็ตัด เขาไม่ได้ตัดป่า เป็นป่า ป่านานมากค่ะ คราวนี้ก็ไปเจอ อุ้ยเต็มไปหมดเลยอะค่ะ สองฝั่งน้ำนะคะ สองฝั่งเขาเรียกไอ้คลองเล็กๆนะคะ เต็มไปหมดเลย เก็บมาได้สองกระแป๋ง แป๊บเดียวเองอะค่ะ พอปีถัดไปเราก็ไปหากันอีก ปรากฏว่าเขาตัดป่า เขาตัดป่าขาย ตัดต้นไม้ขาย เราก็เลยอดเลยค่ะ ไม่มีค่ะ ถ้าวัน วันไหนที่เขาตัดป่านะคะ เห็ดตัวนี้ก็จะหายไปเลยค่ะ อันนี้เราก็ยังถือว่าเราเจอป่าที่มีเห็ดอยู่นะคะ โชคดีมากค่ะ โชคไม่ดีก็ตรงที่ว่าเจ้าของป่าก็ตัดป่าแล้วเห็ดมันจะหายไปเลยค่ะ มันจะใช้เวลาในการเกิดเหมือนกันนะคะ คือเวลาเขาปลูกต้นไม้ก็เป็นสิบปีแล้วนะคะ เป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็รอให้มีเชื้อเห็ดเดิน มันถึงจะมีเห็ดนะคะ เห็ดตัวนี้ถ้าเกิดว่าเขาเกิดเขาก็เกิดเป็นกลุ่มๆของเขาอะค่ะ ดูเถอะค่ะ เวลาเดินก็ไม่ใช่เดินใกล้ๆ น้ำหนักก็ได้ลดเร็วด้วยค่ะ เพื่อนๆมาเดินดูหาเห็ดกับบีนะคะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ <laughs> ลดคางลดพุงดีนะคะ <laughs> เดินเดินอย่างเงี้ยค่ะ เจอมั่งไม่เจอมั่ง แต่เวลาเจอก็เจอเยอะ เวลาไม่เจอก็ไม่เจอ หรือไม่เวลาเจอก็เจอแค่ดอกเดียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใครอยากเดินออกกำลังกาย หาเห็ดด้วยกันมานะคะ <laughs> มาเดินหาเห็ดกับ YingbeeSweden นะคะ ปีนี้บีถือว่าเป็นปีที่บีออกสำรวจป่ามากที่สุดที่อยู่สวีเดนนะคะ คือมีเวลาว่างโรงเรียนปิดเทอมนะคะ ก็เลยได้เดินออกดูป่าดูอะไรกับเขาอะค่ะ ปีก่อนๆนู้นก็ติดงานนะคะ ไม่เคยได้ออกไปเดินดูกับเขาเลย ไม่เคยขายเห็ดนะคะ ไม่เคยเก็บเห็ดขายค่ะ เพราะว่าเราต้องทำงานทำการกันนะคะ แต่ปีนี้มันว่าง โรงเรียนปิดเทอมพร้อมกับมีโรคระบาด แล้วก็คราวนี้ก็งานก็น้อยลง ก็เลยได้ออกไปเดินป่ากับเพื่อนๆนะคะ ก็ได้เจอสภาพป่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้ คือสภาพป่าที่มันสมบูรณ์เป็นแหล่งเกิดของเห็ดตัวนี้จริงๆ มันถึงจะมีนะคะ เนี่ยค่ะ ไปก็ต้องไปกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ากลัวหลงทางนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เขาว่าป่าทะเลนะคะ เนี่ยค่ะ เดินไปตรงไหนก็เป็นป่า เป็นป่า สภาพมันเหมือนกันไปหมด แต่ฝรั่งเขาจะใช้ถุงในการผูกเพื่อจะหาทางอะค่ะ เขาจะ เขาจะผูกเอาไว้เป็นทาง ทางเข้าทางออกของเขาอะค่ะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็ good idea ค่ะ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะคะ เอาถุงพลาสติกไปปลูก ไปผูกทางเข้า แล้วก็ผูกไปเรื่อยๆค่ะ พอ พอเวลาเราจะออกเราก็เก็บถุงออกนะคะ อย่าเอาถุงไว้ในนั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของป่าเขาจะว่าได้ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยมันอันตรายกับสัตว์ป่านะคะ ยังไง แล้วก็มันทำให้สกปรกด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องเอาถุงพลาสติกที่เราผูกๆไว้เนี่ยออกด้วย เพื่อกันการหลงทางนะคะ อันนี้ก็ดีมากนะคะ เพื่อนๆที่ไม่เคยเดินป่านะคะ ก็เอาไปด้วยแล้วกัน บางคนเขาก็ใช้ ใช้อะไรนะ เชือกพลาสติกยาวๆนะคะ เป็นสีธงชาติอะไรก็แล้วแต่ อันนี้เขาก็จะผูกติดกับต้นไม้ไว้ แล้วก็เดินก็ไม่ต้องไกลจากต้นไม้ที่ผูกทางที่ผูก เวลากลับเราก็กลับถูกด้วยอะค่ะ ไม่เสี่ยงค่ะ